สวัสดีครับอยู่ผม Puppy Attack นะครับเราอยู่ในเกม Blade and Soul นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์นะครับแบบไม่เก่งแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะฟาร์มได้นะครับก็โดยปกตินะครับเราต้องไปลงโซโล่แล้วก็ฟาร์มหาของคนเดียวนะครับซึ่ง มีคนทำคลิปโซโล่ออกมานะครับใช้เวลาประมาณรอบหนึ่ง18 นาทีนะครับในการโซโล่ หาหินชิ้นส่วนของเขี้ยวพยัคฆ์นะครับมาอัปเกรดอาวุธนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมนะครับ แจกเหรียญทองแฮด้วย ชิ้นส่วนของเขี้ยวพยัคฆ์นะครับเวลาบิดจากในดันนะครับราคาก็จะพุ่งขึ้นสูงเป็นพิเศษนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะไปโซโล่นะครับอันนี้มันก็ต้องใช้ทักษะแล้วก็ความชำนาญนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องใช้การฝึกฝนนะครับในการเอาชนะบอสมิกุนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับที่จะลงโซโล่แล้ว สามารถทำเวลาได้18 นาทีนะครับผมไปลองมานะครับก็ใช้เวลาไปถึง30 นาทีนะครับในการลงคนเดียวกว่าจะฆ่าบอสโพฮาวารันได้นะครับคราวนี้นะครับมันก็จะมีวิธีการอยู่นะครับในการฟาร์มหาชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์โดยที่เราไม่ต้อง ใช้ฝีมือมากนะครับหรือว่าเก่งมากขอแค่เราเนี่ยลง dungeon ประจำวันของดันมิกุ 6 เป็นก็พอแล้วนะครับก็คือให้เราไปหาแท้ง1คนแล้วก็ damage 1คนครับก็ถ้าเราเป็นแท้งก็ให้หา damage ถ้าเราเป็น damage ก็ให้หาแท้งนะครับก็ เมื่อหาได้นะครับก็จะไปลงแบบคู่ดูโอกันนะครับที่ ดันมิกุ 6 นะครับเพื่อฟาร์มหาชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์นะครับในการลงนะครับ รอบนึงใช้เวลา13 นาทีนะครับรอบที่ดีที่สุดนะครับที่ผมเคย ทำได้นะครับก็คือใช้เวลา10 นาทีนะครับในการลงแบบ2คนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย วิ่งผ่าน monster หรือว่าพวก mini boss ในดันนะครับเก่งมากแค่ไหนนะครับไม่รวมบอสนะครับวิธีการนี้นะครับก็ใครที่ดูจบคลิปนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับก็น่าจะช่วยให้คนที่ต้องการฟาร์ม ชิ้นส่วนของเขี้ยวพยัคฆ์นะครับแต่ว่าลงโซโล่ไม่เก่งลงโซโล่ อาจจะนานไปนะครับสามารถฟาร์มชิ้นส่วนของเขี้ยวพยัคฆ์ได้ในปริมาณที่ใกล้เคียงกับการลงแบบโซโล่นะครับแล้วก็นำมาอัปเกรดอาวุธได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าการลงแบบดูโอนะครับมันจะใช้เวลา13 นาทีจริงหรือเปล่านะครับ
작업은 순조롭게 진행되고 있겠지?
<laughs>
어트랙션 페스트가 시작되었습니다.
얘들아, 밥 먹을 시간이야. 많이 아파 보이는데?
간이 경매가 시작되었습니다.
다른 파티원이 낙찰받았습니다.
경매를 양보하였습니다. 다음 경매가 시작됩니다.
다른 파티원이 낙찰받았습니다.
경매가 모두 종료되었습니다.